พยายามหาวิธีสอนตัวเองหยุดคิด หยุดคิด ถ้าเราหยุดคิดได้เนี่ยสมองมันก็ว่าง นอนมันก็หลับไอ้ปัญหาต่างๆมันก็จะไม่มารบกวน ก็หยุดคิดพอหยุดคิดความอยากก็ลดลงความจะเอาก็ลดลงหรือเกือบจะว่าไม่มีในขณะนั้นนะคะ
ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมสักเรื่องได้ไหมครับที่จะเห็นชัดเจนว่าถ้าเรื่องนี้เราคิดไปแล้วมันจะทำให้ฟุ้งซ่านไป
ก็เช่น
ครับ
การคิดว่า ต้องทำอย่างฉันว่าเนี่ยถึงจะถูก ไม่ว่าเราจะไปร่วมงานอะไรต้องทำอย่างฉันว่าเนี่ยแหละถึงจะถูกแล้วก็คิดวิธีทำต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างงู้นแล้วก็พยายามที่จะ ใช้วิธีปลุกระดมให้คนที่เราเข้ามาเกี่ยวข้องให้ช่วยทำต้องเห็นอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ใครที่เขาไม่เห็นด้วยก็พยายามที่จะ บอกเขาว่าต้องเห็นอย่างนี้จนกระทั่งถึงขู่บังคับหรือบางทีก็ไปดุว่าเขาก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการคิดอย่างนี้ที่เรียกว่ามันอะไรล่ะปลุกเร้าเร่งเร้าไอ้ความเป็นตัวตนให้เติบโตขึ้นเป็นอันมากเลยมันจะโตขึ้นมากแล้วมันก็รุนแรงมันเหมือนยักษ์เหมือนมาร เหมือนยักษ์เหมือนมารอย่างน่ากลัว
ยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย แปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี